องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ แล้วก็คณะท่านก็เดินทางเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจทหารที่รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่สนามชายแดนไทยกัมพูชานะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการลงพื้นที่ของท่านหน่อยค่ะ โดยทางพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคุณอนุสราโรจนะประดิษฐ์นายกสมาคมแม่บ้านองค์การทหารผ่านศึกพร้อมคณะก็เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการทหารสนามชายแดนไทยกัมพูชาจำนวนเจ็ดนายอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จากนั้นก็ได้เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามชายแดนไทยกัมพูชาจำนวนแปดสิบนายณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามชายแดนไทยกัมพูชาณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีโดยผู้อำนวยการองค์การนะคะก็ได้มอบของแล้วก็เยี่ยมให้เงินด้วยนะคะแล้วก็บำรุงขวัญพร้อมกับสอบถามถึงสถานการณ์เหตุการณ์แล้วก็ชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญและก็เสียสละเพื่อที่จะปกป้องพื้นแผ่นดินไทยนั่นเองค่ะ ก็ช่วงนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศของการลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะพี่ๆทหารนั่นเองนะคะ
ครับ